สวัสดีพี่น้องที่รัก ขณะที่พระเยซูเจ้ากำลังมุ่งหน้าไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์ต้องผ่านดินแดนซามาเรียและกาลิลี ดูเหมือนพระองค์กำลังก้าวข้ามเมือง ซึ่ง สะท้อนการก้าวข้ามความสัมพันธ์กับมนุษย์ ไปด้วย พระองค์กำลังตรงเข้าไปติดต่อสัมพันธ์กับคนโรคเรื้อน และชาวซามาเรีย คนโรคเรื้อนและชาวซามาเรียเป็นใครในสังคมชาวยิว เราคงพอจะทราบดีกันแล้ว คนโรคเรื้อนก็คือคนป่วยร้ายแรง เป็นที่รังเกียจของสังคม เพราะ สังคมมีความเชื่อว่า คนพวกนี้ทำบาปอย่างโจ่งแจ้ง จนกระทั่ง พระเป็นเจ้าลงโทษให้ต้องเป็นโรคที่สังคมรังเกียจอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีลักษณะที่คล้ายๆกับการเป็นโรคเรื้อน อันสะท้อนว่าต้องทำบาปในชีวิตมากมายเหลือเกิน จนกระทั่งชีวิตต้องมีอันเป็นไปต่างๆนานา เช่นว่าพิการ ตกอับ สามีทอดทิ้ง ภรรยาทอดทิ้ง กำพร้า ล้มละลาย ตกงาน ถูกไล่ออก บ้านมีปัญหา ครอบครัวแตกแยก และอื่นๆ นั่นถือว่าจะต้องเป็นคนบาปอย่างโจ่งแจ้ง จนกระทั่งพระเป็นเจ้าถึงขนาด จะต้องลงโทษทันทีในโลกนี้ ไม่ต้องรอโลกหน้า ส่วนชาวซามาเรีย ก็คือชาวยิวดั้งเดิมเหมือนชาวยิวทั่วไปนี่แหละ แต่เนื่องด้วยต้องตกไปอยู่เป็นเมืองขึ้นของชนต่างศาสนาระยะหนึ่ง จนทำให้ต้องไปใช้ชีวิตผสมปนเปอยู่กับ คนต่างศาสนา จะด้วยการแต่งงานผสมเชื้อสาย จนจับต้นชนปลายไม่ถูกแล้วว่าใครเป็นใคร ที่สำคัญ แย่ไปกว่านั้นคือ ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ ความเชื่อในพระก็ไม่มีหลงเหลืออยู่ในหมู่พวกเขาอย่างบริสุทธิ์แล้ว พิธีกรรมการปฏิบัติตัวอย่างชาวยิว ได้กลายพันธุ์ไปจนหมด เพราะฉะนั้นชาวซามาเรียจึงถูกมองว่าเป็นคนที่ห่างเหินจากพระเป็นเจ้า ย่อมต้องมีชีวิตที่ไม่ได้รับการเอาใจใส่ดูแลจากพระ เหมือนชาวยิวดีๆทั่วไปแล้ว ในสายตาของชาวยิว คนพวกนี้จึงไม่ต่างอะไรจากพวกคนโรคเรื้อน ที่สังคมคนดีอย่างชาวยิวแท้ จะต้องรังเกียจเหยียดหยาม จะรังเกียจเหยียดหยาม มองว่าเป็นคนที่ไม่ดีพอที่ใครจะไปสนใจเอาใจใส่ สมควรแล้วที่เขาจะมีชีวิตยากลำบาก คนดีๆอย่างพวกเราไม่สมควรจะไปสนใจ เพราะแม้พระเป็นเจ้ายังไม่อวยพรชีวิตของเขาเลย แล้วเราจะไปทำอะไรได้ พี่น้องที่รัก นี่คือความนึกคิดของชาวยิวที่มีต่อคนโรคเรื้อน และชาวซามาเรีย <coughs> และน่าจะเป็นความคิดของเราหลายๆคนในปัจจุบันนี้ด้วย เรามองว่าคนที่มีปัญหาในชีวิต เท่าที่เราเห็นกันอยู่รอบตัวเรา คือคนที่ทำตัวเองทั้งนั้น เราหลายคนมักตำหนิคนที่มีปัญหาอยู่ในใจ อย่างไม่ทันระวัง ว่า นั่นเป็นเพราะคนพวกนี้ไม่เอาใจใส่ รับผิดชอบในชีวิตของตัว ให้มันดี หนังสือไม่เรียน งานการไม่ทำ เอาแต่ติดยา ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ชีวิตมันถึงได้ต้องเป็นแบบนี้ ครอบครัวแตกแยก ลูกติดยา ไม่มีเงินเรียนหนังสือ แต่งงานไม่เรียบร้อย อยู่กินกันก่อนแต่งงาน และอะไรอีกมากมาย แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือ เราก็ให้ความสนใจคนพวกนี้น้อยมาก เราอาจให้ความช่วยเหลือคนเหล่านี้ตามความคิดเชิงมนุษยธรรมบ้าง เพื่อให้ดูว่าเราสนใจเอาใจใส่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันแล้ว แต่เราไม่ได้มองเขาเป็นคนเท่ากันกับเราเลย เราไม่มองเขาด้วยการมีความเชื่อมั่นในความเป็นมนุษย์ ที่สามารถจะกลับมาลืมตาอ้าปากคิดดีได้อย่างพวกเรา อีกแล้ว อีกต่อไปแล้ว เราคิดว่าคนเหล่านี้เป็นพวกไม่มีหวังอะไรทั้งนั้น เวลาเราไปทำบุญช่วยเหลือคนพวกนี้ เราก็ทำเหมือนกับว่า เราเป็นคนดีมี คุณธรรม มีมนุษยธรรม เรารักเพื่อนมนุษย์ เรารักพระ เราจึงมาช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก พวกนี้ แต่เราทำ เพียงให้ความช่วยเหลือภายนอกเท่านั้น เราไม่ได้มีใจที่จะช่วยยกระดับความนึกคิดอย่างเชื่อมั่น ว่าเขายังมีความเป็นคน ที่มีหวังว่าจะคิดได้สักวันหนึ่งแล้ว อีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้น พี่น้องที่รัก การก้าวข้ามเขตเมืองของพระเยซูเจ้า ที่ สะท้อน การก้าวข้ามความสัมพันธ์กับมนุษย์ จึงหมายความว่า พระองค์ทรงเรียกร้องให้เรามนุษย์ ที่มองกันและกันเป็นอื่นไปจนหมดสิ้นแล้วเนี่ย เพราะเรามองแต่ที่ความเป็นไปของคนเราที่ไม่เท่ากัน แล้วจึงไปตัดสิน ความเป็นคนของกันและกันนั้น ให้เราหันกลับมามองกันและกันด้วยหัวใจของพระ คือมองว่าเรามนุษย์เป็นพี่น้องกันอย่างจริงใจให้ได้เสียก่อน มากกว่าที่จะทำความดีต่อกันอย่างผิวเผินแต่เพียงภายนอก แล้วอ้างว่านั่นเป็นความรัก ที่เรามีต่อคนตกทุกข์ได้ยากเหล่านี้แล้ว ซึ่งมันไม่เป็นความจริงอะไรเลย เพราะเราไม่ได้รักคนตกทุกข์ได้ยากจริงๆ แต่เราทำเพราะเราอยากจะอวด ว่าเราเป็นคนดีมีน้ำใจแล้วเท่านั้นต่างหาก เราใช้คนจน เป็นเครื่องมือ เพื่อทำความดีอวด ว่าเราเป็นคนดีแล้วเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเรารักคนตกทุกข์ได้ยากจริงแล้วก็พี่น้อง เราจะต้องรักคนเหล่านั้นออกมาจากใจข้างในของเรา เหมือนอย่างที่พระรักเราอย่างแท้จริง แม้ในเวลานี้ เราจะมองเห็นว่าตัวเขา ตกหลุมพรางกับดักในชีวิตของเขามากมาย จนเขาลุกไม่ ขึ้นมาจากหลุมนั้นแทบไม่ได้ แล้วก็ตาม แต่เราก็จะช่วยเหลือเขาตามสภาพ ความเป็นจริงที่พอจะช่วยเหลือเขาได้อย่างจริงใจ แม้จะรู้ว่า มันไม่ง่ายเลย ที่จะช่วยให้เขาสามารถจะลืมตาอ้าปากออกมาจากหลุมพรางในชีวิตนั้น ด้วยการมีความรู้ความเข้าใจ และมีความเชื่อความศรัทธาในพระได้อย่างแท้จริงก็ตาม แต่ในใจของเรา จะต้องไม่คิดดูถูกคนเหล่านี้ว่าไม่มีหวังเป็นอันขาด เราจะต้องทำดีกับเขาเท่าที่ทำได้ โดยไม่ใช้ใจ หรือความเมตตาสงสารในการให้ความช่วยเหลือ มากจนเกินไป ในเวลาเดียวกัน เราก็ยังคงมีความเชื่อ และความหวัง ว่าพระเป็นเจ้าจะทรงทำงานในส่วนที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่จะช่วยเหลือลูกๆเหล่านั้นของพระองค์ทุกคน ให้สามารถ จะค้นพบสวรรค์ ในการมีชีวิตในโลกนี้ของเขาได้บ้างตามสมควร และเชื่อมั่นว่า วันหนึ่ง พวกเขาทุกคนพวกเราทุกคน ก็จะกลับไปมีความรู้ ความเข้าใจในตัวเองอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง ในเมืองสวรรค์ พระวรสารนักบุญลูกาบทที่ 17 ข้อ 11 ถึง 19 บทเทศสำหรับวันอาทิตย์ เทศกาลธรรมดา สัปดาห์ที่ 28 ปีคอ พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ